สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะรีวิวยางรถแทรกเตอร์มือ2นะคะ
ต้องไปหาซื้อมือสองสิ
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาพามาชมยางรถแทรกเตอร์มือ2นะคะ วันนี้พามาชมยางใหม่เลยนะยางใหม่ของใหม่มือหนึ่งเลยนะ 12.4-24 นะคะ ใส่รถแทรกเตอร์ขนาด 34 แรงม้าถึง 40 แรงม้าเนาะ 34 แรงม้าถึง 40 แรงม้านะคะ ใส่ได้หมดเลยนะสำหรับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Superstone นะคะ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ของใหม่มือหนึ่งเลยบอกเลยว่าราคาไม่แรงแถมส่งฟรีให้ทั่วไทยด้วยนะคะ นี่เลย ของใหม่แน่นอนนะคะ ของใหม่แน่นอน 100% นะคะ แต่อาจจะมีเปื้อนนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาอย่างแน่นอน มือหนึ่ง 100% นะคะ ยี่ห้อ Superstone นะคะ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อดังอีกหนึ่งยี่ห้อนะคะ นี่เลย 12.4-24 นะคะ ตัวนี้นะคะเราขายเป็น คู่นะคะ ขายเป็นคู่เนาะ ก็อยู่ที่คู่ละ 13,000 บาทนะคะ 13,000 บาท ราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ ไม่ต้องจ่ายตังก่อนนะคะ เก็บเงินปลายทางกันไปเลย คู่ละ 13,000 นะคะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย ไม่ต้องออกมาซื้อให้เสียเวลาเนาะ 13,000 บาท Superstone นะคะ 12.4-24 สนใจโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามนี้เลย ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิด 365 วัน จะมาชมของจริง จะมารับสินค้าโทรแจ้งก่อนเนาะ เผื่อสินค้าหมดหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในสต็อก เหลืออยู่แค่ 3 คู่เท่านั้น ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากจะได้แยก 1 เส้น เดี๋ยวทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้นี่เลยให้ดูนะคะ ร้านเรามีหน้าร้านเด่นชัดเนาะ ก็สนใจอย่าลืมทักทายกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ